ปัญหาของแอนนะคะหลักๆเลยแอนเป็นคนหน้ากลมถ่ายรูปกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะต้องคอยไปอยู่ด้านหลังไปอยู่ด้านหน้าทีไรหน้าแอนก็จะบานเป็นกระด้งกว่าจะได้แต่ละรูปเนี่ยแอนก็ต้องเอาไปเข้าโปรแกรมแต่งรูปคอยบีบรูปกว่าจะได้รูปแต่ละรูปโอ๊ยคือยากมากอยากจะหน้าเล็กลงแต่ไม่รู้จะทำยังไงดี น้องแอนนะคะก็ปัจจุบันก็เป็นฟรีแลนซ์ค่ะปัญหาหน้ากลมของแอนมันอยู่กับตัวแอนมานานมากไม่ว่าจะงดอาหารออกกำลังกายก็แล้วแอนก็แบบจนปัญญาจริงๆแล้วว่าควรจะทำยังไงดีให้มันหน้ากลมๆวันนี้หายไปเครียดมากเลยสมัยนี้สาวๆก็จะหน้าเล็กหน้าเรียวแข่งกันหน้า V shape แต่ว่าตอนนี้แอนอะจะหน้ากลมมากๆเวลาถ่ายรูปกับเพื่อนก็จะดูตัวใหญ่ดูอ้วนกว่าเขาเพราะว่าหน้าเราบานกว่าเขาเวลาเราแต่งหน้าเราจะต้อง makeup นานกว่าคนอื่นเขาเราต้องมาคอย shading นะคะพอถ่ายรูปเสร็จแอนก็ต้องมานั่งคัดรูปแล้วก็ต้องไปแต่งรูปอีกทีนึงด้วยเพราะว่าหน้าเราบาน ที่แอนรู้สึกว่าทนไม่ไหวกับหน้ากลมๆของแอนแล้วแอนก็เลยทักไปหาเพื่อนแอนว่าเพื่อนเนี่ยไปทำหน้าที่ไหนมาเพราะว่าเพื่อนแอนหน้าเรียวมากเพื่อนก็เลยแนะนำมาที่คลินิกนีโอนะคะเพราะว่าคุณหมอที่คลินิกอะค่ะมีประสบการณ์นะคะความเชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบ ปีในเรื่องของการปรับรูปหน้าและที่สำคัญก็คือแอนได้ลอง search เข้าไปในเพจ Facebook อะค่ะก็คือไปดูรีวิวอะค่ะของคุณหมอก็มีแต่รีวิวดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาที่นี่ ก็คือพอเข้ามาเจอคุณหมอใช่ไหมคะคุณหมอเขาก็ดูรูปหน้าเราโดยที่แอนเองก็ยังไม่ได้บอกอะไรเลยว่าแอนอยากปรับโครงหน้าหรือว่าอยากทำอะไรคุณหมอเขาก็ทักขึ้นมาเลยว่าอยากเก็บแก้มไหมอะไรอย่างเงี้ยแอนก็บอกเอ้ยรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยแนะนำแล้วก็มาวัดให้อะไรเงี้ยว่าเราควรทำอะไรตรงไหนคุณหมอแนะนำให้แฟตค่ะคุณหมอว่าเดี๋ยวจะอัดยาแน่นๆให้แก้มมันหายไปเลยค่ะ ค่ะก็เมื่อกี้อันนี้คือหลังเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็เจ็บนิดเดียวค่ะเพราะว่าคุณหมอมือเบามากคุณหมอเดินยานิ่งมากค่ะ อันนี้ขนาดคุณหมอใช้ตัวยาเข้มข้นเลยนะคะเป็น Mesofat เป็นสูตรรับรองผลเป็นตัวยาแท้ๆนะคะไม่ใช่สารสกัดจากธรรมชาตินะคะตัวนี้คุณหมอบอกเลยว่าเห็นผลไวแล้วก็เห็นผลแน่นอนค่ะไม่ต้องฉีดในปริมาณเยอะๆคือใช้แค่นิดเดียวก็ลดลงจริงแน่นอนค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะหลังจากที่ฉีด Mesofat ไปแล้วคุณหมอก็ เห็นรูปหน้าแอนแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นคนเคี้ยวข้าวข้างเดียวใช่ไหมแอนก็ตอบเลยว่าใช่ค่ะก็ถามคุณหมอว่ารู้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่าหน้าแอนเบี้ยวเพราะว่าเราเคี้ยวข้างข้างเดียวกันแอนก็จะไม่เท่ากันคุณหมอก็เลยแนะนำบอกว่าให้ฉีดโบท็อกซ์เข้าไปด้วยซึ่งคุณหมอวิเคราะห์แล้วก็ข้างนี้ฉีดไปยี่สิบ unit นะคะแล้วก็ข้างนี้สามสิบเพราะว่าข้างนี้กรามใหญ่กว่าค่ะ